ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับห้องเรียนคุณครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆรู้จักภัยธรรมชาติไหมเอ่ย รู้จักไหมคะ ไหนลองคิดซิว่าภัยธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกมีอะไรบ้างคะ มีหนึ่งเลยพายุ ตัวอย่างเช่นพายุฝนนะคะ 2 น้ำท่วมใช่ไหมคะ ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมใช่ไหมลูก ต่อไปอะไรคะ น้ำป่าไหลหลาก ต่อไป ไฟไหม้ป่า และนี่นะคะก็คือตัวอย่างภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติคืออะไร เด็กๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ภัยธรรมชาตินั่นก็คือภัยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นมนุษย์ทำให้เกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ภัยที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เช่นฝนตกหนักมากเลย ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แบบนี้เรียกว่าภัยธรรมชาตินะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไป พายุฝน อันนี้ก็เกิดขึ้นเองธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ไฟไหม้ป่า อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีมนุษย์เนี่ยเข้าไปสูบบุหรี่ หรือจุดไฟ ที่ในป่านะคะ โดยมีอากาศที่ร้อนระอุอยู่ในขณะนั้น ไฟที่ยังติดอยู่ที่บุหรี่ที่มนุษย์สูบแล้วก็ทิ้งลงไปบนพื้นดินนะคะ ก็จะไปติดกับใบไม้แห้งหรือหญ้าแห้ง ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมา หรืออาจจะเป็นการที่มนุษย์เข้าไปก่อไฟในป่าใช่ไหมคะ แล้วไฟก็ยังไม่ทันมอดดับ ทำให้ไฟที่ยังไม่มอดดับนั้นเป็นชนวนให้ไฟติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่มนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว และก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ป่าได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างนิทานที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจดูและตั้งใจฟังนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
หากวันหนึ่งโลกใบนี้ของเราเปลี่ยนไป หากวันหนึ่งโทรศัพท์ไม่มีให้ใช้ หากวันหนึ่งบ้านที่อยู่จู่ๆหายไป เราจะอยู่ยังไงกันนะเธอ
รู้แล้วรอด ตอน
หากวันหนึ่งเมฆก็หม่นท้องฟ้าก็เหงา
ภัยจากพายุ
หาก
ขณะนี้พายุฝนกำลังก่อตัวใกล้กับหมู่บ้าน เกิดพายุลมแรงฟ้าคะนอง ศูนย์ระวังภัยเตือนให้ประชาชนระวังภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ประชาชนควรปฏิบัติตามดังนี้ครับ ให้ปิดประตู ยึดตรึงหน้าต่างให้แข็งแรง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อป้องกันการช็อต ไฟดูด และอาจเกิดเพลิงไหม้ เตรียมถุงยังชีพ อุปกรณ์หนีภัย อาหาร อุปกรณ์ที่จำเป็น ยาประจำตัว ให้ติดตัวเอาไว้ตลอด
เฮ้ย เมฆครึ้มพายุฝนมาแล้วอ่ะเลิกเล่นแล้วไปหลบฝนใต้อาคารดีกว่าเดี๋ยวเปียกจะเป็นหวัดและป้องกันฟ้าผ่าด้วยนะ ห้ามหลบใต้ต้นไม้ และอยู่ให้ห่างจากเสาไฟนะเดี๋ยวฟ้าผ่า มาหลบใต้ตึกดีกว่า ฝนตกน่ากลัวโทรหาแม่ดีกว่า นี่นายอย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์มือถือตอนนี้นะมือถือเป็นสื่อนำไฟฟ้าเดี๋ยวเกิดฟ้าผ่า
ไปเร็วไปที่ใต้ตึกกันเถอะ
ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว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 
ใต้ตึกดีกว่าไปเร็ว
เฮ้ยฮะเฮ้ยฟ้าผ่าเฮ้ยฮะ
โอ้ นี่หวาดเสียว
น่ากลัวจังเลย
เกือบไปแล้วอ่ะน่ากลัวจังพวกเรารอให้พายุฝนหยุดก่อนค่อยออกไปนะ
ถ้าพายุเกิดขึ้นรุนแรงให้หลบอยู่ใต้โต๊ะหรือเตียงที่แข็งแรง ช่วยลดอันตรายจากสิ่งของที่ตกลงมาจากที่สูงและทำร่างกายให้อบอุ่น
การเตรียมพร้อมที่ดีทำให้เราปลอดภัยได้เมื่อเกิดภัยธรรมชาติเมื่อพายุผ่านพ้นไปแล้วฟ้าหลังฝนก็จะกลับมาสดใสเสมอนะครับ
รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้แล้วรอ รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้
เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับนิทานภัยจากพายุ เด็กๆได้รู้วิธีการเอาตัวรอดจากภัยที่เกิดจากพายุ จากนิทานเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆ ให้เด็กๆปฏิบัติตามนิทานเรื่องนี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และคนในครอบครัวของเรานะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับ การเอาตัวรอดจากภัยพายุ ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงาน กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีใบงานอะไรบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ใบที่1นะคะ ยังอยู่กันในหน่วยรู้รอบปลอดภัยค่ะ ใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติให้สวยงามค่ะ เด็กๆดูในภาพเลยนะคะ มีทั้งหมด3ภาพด้วยกัน ดูซิว่าภาพไหนเป็นภาพที่เกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ขีดขีดขีดมานะคะ คนเก่ง แยกสีให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยงามเนาะ และกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ใบที่2นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีรูปโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วย มีตัวเลขที่ปุ่มกดตั้งแต่เลข0ถึงเลข9เลยเนาะ เหมือนโทรศัพท์เปียบเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง และตกแต่งให้สวยงามค่ะ หนูจะออกแบบโทรศัพท์ของหนูเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ให้สวยงามนะคะ จะระบายสีอะไรก็ได้ค่ะ แต่สีบนตัวเลขจะต้องเป็น เบอร์โทรของผู้ปกครองนะคะ ระบายเฉพาะ ตัวเลขที่เป็นเบอร์โทรของผู้ปกครองนะ ไม่ระบายทุกตัวเลขนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานทั้งสองใบเสร็จแล้ว อย่าลืม ไปบันทึกคำพูดของเด็กๆในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างใบงานด้วยนะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองเขียนใส่กระดาษให้ และหนูก็เขียนตามผู้ปกครองนะคะ เขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ข้างล่างนี้เลย และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ใต้ใบงานตรงนี้เลยค่ะ ทั้งสองใบเลยนะคะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะก็มีใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แค่2ใบเท่านั้นนะคะ และก็จะมีกิจกรรมเสริม เป็นแบบฝึกหัดฝึกทักษะภาษาไทย ทบทวนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ในวันนี้น้องอนุบาล2จะทำในตัวงองูงอและจอจานจอค่ะ พี่อนุบาล3นะคะ จะทำในตัว ฟอฟันฟอ จนถึงตัวสอเสือสอค่ะ ทั้งหมด2แผ่นนะคะ คุณครูจะเขียนวันที่ไว้ให้บนหัวใบงานแล้ว เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ เด็กๆเปิดดูได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จครบถ้วนทุกใบแล้ว ให้เด็กๆหรือผู้ปกครองก็ได้นะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์กลุ่ม หรือจะเป็นไลน์ส่วนตัวคุณครูเฟิร์นก็ได้ค่ะ จะเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูดูทุกวันเป็นประจำ เป็นรายวันนะคะ คุณครูจะเช็คชื่อการมาเรียนผ่านชิ้นงานที่เด็กๆส่งมาค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย